มาตรการช่วยเหลือกลุ่มอายุ 50 ปีขึ้นไป ใครอยู่ใน 2 กลุ่มนี้ รับสิทธิ์ได้ฟรีจนถึง 31 สิงหาคมนี้ ฟังคลิปนี้ด่วนค่ะ ก่อนไปรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมๆกัน ใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ในคลิปนี้นำสิทธิประโยชน์ดีๆสำหรับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็อยู่ใน 2 กลุ่มนี้ค่ะ ไปรับสิทธิ์กันได้นะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่าย ให้บริการจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้ค่ะ โดยสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ มีความห่วงใยในช่วงหน้าฝนนี้นะคะ ซึ่งโรคไข้หวัดใหญ่มักจะมาพร้อมกับฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลง และมักระบาดในช่วงฤดูฝนค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มสูงวัยนะคะ ต้องพึงระวังสิ่งที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ สำนักงานประกันสังคมนะคะ ก็ขอเชิญชวนให้ผู้ประกันตนที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไปนะคะ เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 ค่ะ มาใช้สิทธิ์ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ฟรีนะคะ โดยโครงการนี้เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมค่ะ และก็จะให้บริการฟรีนะคะ ไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้เท่านั้นค่ะ ถึงแม้ว่าไข้หวัดใหญ่นะคะ อาจจะมีอาการรุนแรงนะคะ และก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตได้ แต่ถ้าเรารู้เท่าทันและป้องกันตัวเองไว้นะคะ ไข้หวัดใหญ่ก็ไม่ใช่โรคที่น่ากลัวอีกต่อไปนะคะ โดยการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงด้วยนะคะ การป้องกันที่ดีที่สุดคือการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่และก็ฉีดสม่ำเสมอทุกปีนะคะ โดยผู้สูงอายุนะคะก็คือ 50 ปีขึ้นไป เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 และก็มาตรา 33 สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ฟรีนะคะ ที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์ของผู้ประกันตนเลย ถ้าใครนะคะมีความต้องการที่จะใช้สิทธิ์นี้นะคะ ทางประกันสังคมก็แนะนำให้ติดต่อนัดหมายการฉีดวัคซีนกับโรงพยาบาลของท่านที่ใช้สิทธิ์อยู่ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้ารับการบริการค่ะ กรณีที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์ของผู้ประกันตนไม่มีวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้บริการนะคะ ก็สามารถติดต่อสำนักงานประกันสังคมได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 02 956 2502 หรือ 02 956 2509 ถึง 10 นะคะ และถ้าหากว่ามีโรคประจำตัวนะคะ หรือมีประวัติการแพ้วัคซีนก็แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ก่อนเข้ารับการบริการนะคะ และใครมีคำถามนะคะ อยากจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับสำนักงานประกันสังคมนะคะ ก็สามารถโทรได้นะคะ สายด่วน 1506 ให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะคะ ป้องกันแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายของเรากันด้วยค่ะ ใช้สิทธิ์ของเราได้นะคะ ผู้ประกันตนมาตรา 33 และ 39 อายุ 50 ปีขึ้นไป ใช้สิทธิ์ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ฟรีจนถึง 31 สิงหาคมนี้เท่านั้นค่ะ ใครไปฉีดมาแล้วบ้างเป็นอย่างไรนะคะ การบริการดีหรือไม่มาบอกมาแชร์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับข้อมูลดีๆในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ